Huh? bring on any challenge. I will clear a path. The An enemy hero flows. is missing from the Legion mid lane. An My enemy hero spotted in the Legion mid lane. Blood. Slay them.

เอาล่างกันมาล่ะล่างมีตัวอะไรอะติดรีบอ้อทำไมวะไปเลยไปไห้อ้วาวเดีมมมนะ๋ยวโอเคสาติดมุมเนาะไม่ยงั้นไม่ต้องเสียอะไรสกิลขานาดน,นี้ได้ มันคิดว่าไม่ติดป่ะก็เลยปล่อยเลยมีมาริเค้นตัวเดียวอ่ะเอาคน,นนัน้นอยู่นู่นเอออะไรนะขาเช่นโอ๊เจ็บเด้อไปเฮ Doctor Repulsor bottled double damage. Side demands blood. Destruction comes. You will serve me someday. Come on, come on. I'm going to my. Opposite. My demon.

Your is down. Bring on any challenge. The evil flows. I will clear a path. They top. Not there out. Bring on any challenge. The evil flows.

เฮ้ยมันเจอ,อ,อจะตกกูแล้วฟินลีมาหนาจอกเวทถึงว่าง เ็บสายเวทอะทีมเราอะเดี๋ยว่าออกปลาไก่แล้วกัน15เฮียยังไปได้หมดมาน้ำหมดตาย ใช้หมดก่อนดูดพอดีเลยใช้ได้ บอลก็จะแตกนะมีคนกันล่ะ <c oughs> เอาสิวะเหมืองโดมกูสิวะเออโอ้โหวิโดนตบมันเอาหมดยังไม่ดูหาเลยเลย เพลงคาถฟ้าว่าไม่ออกบิงเพราะเจ๋ง <c oughs> ปั๊มขวดเ D. I yep. Bring on any challenge. I will clear a path. My demon side demands blood and evil flow. โชคด้วยโชคด้วยโชคด้วยโชคดยช่าแต่ไม่มีดว่ะมีโค้งมีคง หาเลือดก,ก่อนนะตัวเนีเป็โนโบิงด้วยอ่ะเฟีย้ยวสุดๆถ้ามีบิงอาจะได้กัไแล้วน,น,น,ะน,นะยยาละ A choice. I will clear a path. My demon soul demands blood. The king returns. Pulsar, bottled, haste. Bring on any challenge. I will clear a path. A fitting Your tower is taking down. Your tower has been destroyed. My demon side demands blood. Mm. การบนกันล่างกันบนกันล่างหมดวาพอดีแปดวีไปเฮนาจะตายก่อนฮึมฮึมฮึม,มไม่โดนหวาอืม,มเฮบเบิยนะเนาะอื Dr. Repulsor activated. Wait. choice. killed. Scout. on my way. Bring on any challenge. will clear a path. Almost there. activated. Double damage. mình đêm này mặt đêm đây. Có vào? <laughs> Ê, à này mặt đêm này à đêm này mặt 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 đêm

ขึ้นแม่งหอม่อยู่น่นสามอยู่นี่สอง e เห็นอะไรแวบๆนะเอ้า โอ้โหไอสัตว์ป้อมแข็งฆ่ากูแข็งฆ่ากูระวังเดซบูดนะเจมเดซบูดกำลังมาโอ่งซูมต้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 มน่าจะตีมึงปินซูมได้อยู่ยินชา้าจังวะ รองเท้าลิมมานาจอกกอใหญ่โอ้โหว่าทำไมตีช้าจังเลยอะไรที่คุณไม่เคยได้เห็นคุณก็เคยได้เห็นในที่แห่งนี้ มาลาเชนได้ครับขอบคุณครับเอาเอา

ถ่ายไว้มันจะรู้ไหมว่ากูตีของอยู่จะตายแล้วด r เรัลเซอร์ฆ่าไฟร์ฟอร์ซ์นักรบศัตรูฆ่าดรเรัลเซอร์ อ๋อรอดอีกเสีววยวาร์ปไปรับเลยอ่ะเสียวาร์ปเลยอ่ะเสียวาร์ปเปล่าเลยอ่ะจะได้ของเนาะไม่ได้อ่ะจะตายอ่ะวิ่งหนีมาเมื่อกี้เนี่ยไม่ไหวตีของไม่ไหวอะไรจริงจะตายเลี้ยวใช่อะ <laughs> หรืออีกเป็นคืบเลยอ่ะแล้วไอ้นั่นก็นลากคาเค้นมามีคนช่วยอ่ะนี่ไม่ไหวจริงนี่เลยสภาพเมื่อกี้กูอย่างนี้เลย เฮ้ยไอสัตว์เกินกว่าที่กูคิดไปเยอะเลยกูชอบโคตรคูลโหดว่ะเจ๋งว่ะเรียลสุดสเต็ปเทพไม่ต้องกลัวฟินจะตามไม่ทัน The evil flows. Here. I will clear a path. My demon side demands blood. Your tower is taking damage. Bring on any challenge. Fitting choice. Your tower has been destroyed. <pec S 2> เป็น,นอะไรกับป้อมล่างข้างหน้าวโาคนอ่อนเลยซื้อไม่มีใครวาร์งเลยมีเลย

ลุนเฮดมีต้องไปเล่นนั่หน่อยแล้วเปาโอ้กูตีคนเดียวไหวหรื <c oughs> อชุกับซีนแะล้วเมื่อกี้เนยคองอะ เฮ้ยมาว่ะเข้าเลยป่ะเดบุตตกตายอ่ะเฮียอะไรเนี่ยเยี่ยมลงน้ำนะเพื่อนลงน้ำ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 จุ่ม กูต้องขายเพื่อกูจะเก็บไอสัตว์มันใส่ช่องข้างได้ไข่้มพียอะไรนี่จริงแต่มันกดใช้ไม่ได้ไงอ๋อใช่ใช่เพื่อนถูกต้องอะไรอ่ะอสตรงอ่ะอมเมื่อใดก็ตามที่คุณสร้างความเสียหายแบบไม่ใช่ดอทจะสร้างดีบัฟลดความเร็วเคลื่อนที่ของเป้าหมายลง40%เฮ้ยตีสโล รถคูดาดอีกแลมาปลาดได้รวยๆโอ้เจ๋งไม่ใช่ดอดแต่ว่าคูดาบมันมันดอดนะตีไงตีกายตีธรรมดาตีอันติมันก็ดอดไม่ใช่หรอตีกระจายไม่ใช่หรอใช่หรอ่านเก็บไว้ดีดีนะรถคูดาวไปกินได้แเจ้าแตดเยอะอยู่แล้วก็อออกันนี้ไปเอาล่างแล้วกันหน้ามันบัวอันนึ่ง เฮ้ยเอาคาเข้นเหรออะไรหมดนะโอ้โหดูดลุ้ต้องส่ีดัดก่อน เสดไม่ซื้อทั้งหมดอะโอ้ยซื้อเลยกดไปเลยมันไม่ซื้อหรอกาจริงกดเลยยังน้อยสิบห้าเผื่อจะได้สิบหกที่อะเทคนิคแอบซูม อยาไม่เห็นตัวปูอมจมในบางตาสามนทา,า,า,าทีทยังไงเสีย for not for not wow stop cool stop cool A man's blood. A fitting choice. Follow them! You've destroyed an enemy tower. You've destroyed an enemy structure. ไม่มีคู่ต่อสู้อยู่ในสนามจริงงั้นเหรโอ้ยโอ้ยโอ๊ย,อยไ,มไม่มีใครสู้แล้วอะ Demons side in man's blood. Ultimate <laughs> <laughs> mode. <laughs> I will clear a path. The evil flows. Bring on any challenge. You've destroyed an enemy's tower. โอ้ตายดรบินเข้าไปคนัดดอมคนัดดมไ่ดมมะดูดเรียบร้อยฟินไปเฮนติเรียบร้อยฟินจบเกม Dr. Repulsa. killed. Cracking.